ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆทั้งหลายค่ะ Saino Green Garden มาอีกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้ก็จะมาทำการ สาธิตการเพาะนะคะ เมล็ดของต้นกาฬพฤกษ์นะคะ ต้นกาฬพฤกษ์ก็คือต้นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาจะมีต้นที่ใหญ่แล้วก็ให้ดอกเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ พอแก่หน่อยก็จะเป็นสีแดงค่ะ สวยเต็มต้นเลยค่ะ คล้ายๆดอกซากุระบ้าน บ้านเกาหลีกันนั่นเองนะคะ นี่นะคะฝักของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคือฝักของกาฬพฤกษ์นะคะ คือฝักเขาจะเป็นฝักที่ใหญ่มากเลยนะคะ ยังไงถ้าตกลงมาระวังร่วงใส่หัวกันเจ็บนะคะ ตัวนี้เรารอให้เขาขึ้นที่ต้นแล้วก็เขาแก่เขาก็จะหล่นลงมานะคะ นี่ค่ะลองเขย่าดูค่ะ จะมีเสียงอยู่ข้างในได้ยินไหมคะ เสียงนี้ค่ะก็คือเสียงเมล็ดของเขานั่นเองนะคะ ถ้าเราทุบค่ะ ให้เราใช้วิธีการทุบนะคะ ทุบแล้วก็นี่ค่ะเมล็ดของเราก็จะเรียงอยู่แบบนี้นะคะ หลังจากที่ฝักตกมาเอาไปตากแดดให้ยางข้างในเขาแห้งนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาทุบค่ะ แล้วเราก็จะได้เมล็ดของเขาออกมาเต็มเลยนะคะ ฝักหนึ่งคือให้เมล็ดเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็แกะค่ะ แกะเมล็ดของเขาออก บางทีมันก็จะเหนียวเหนียวติดยางนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝักพวกนี้เขา มียาง อยู่ข้างในค่ะ แกะเมล็ดออกนะคะ หลังจากที่เราได้เมล็ดออกเราก็เอาไปทำการล้างค่ะ ล้างออกมาแล้วล้างเสร็จนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ แล้วมาสังเกตดูเมล็ดของเขานะคะ เขาจะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ ก็คือด้านหัวกับด้านหางนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาไปปลูกเราต้องกระตุ้นเมล็ดเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้เขางอกง่ายนะคะ อ่า ด้วยการตัดค่ะ ตัดปลายเดี๋ยวหาเลือกเม็ดที่เห็นชัดๆ ให้เห็นชัดๆหน่อย นี่นะคะ สังเกตดูค่ะ ซูมไหมเอ่ย ด้านหนึ่งจะเป็นทู่ๆนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง จะเป็นสีๆ แล้วก็เห็นไหมคะ เขาจะมีหลุมๆเข้าไปนิดนึง ตรงนี้แหละค่ะ คือตรงที่รากของเขาจะงอกออกมานั่นเองนะคะ ส่วนใบของเขาจะอยู่ในเมล็ดค่ะ รากเขาจะงอกออกมานะคะ เราต้องตัดค่ะ ตัดคลิปตรงปลายตรงนี้ออกนิดนึงเพื่อให้รากเขางอกง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวไซจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ ปลายของเขาตรงนี้นะคะ จะมีหลุมไปนิดนึงค่ะ ต้องขลิบออกนะคะ ขลิบปลายออกค่ะ ขลิบออกนิดนึงเพื่อให้รากเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้รากของเขาออกมาง่ายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ทุกเมล็ดเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนี้เราก็ทำการแช่ค่ะ แช่เมล็ดหนึ่งคืน แล้วก็บ่มสองคืนนะคะ เป็นหลักสูตรพื้นฐานของการเพาะทั้งผักแล้วก็ พืชทุกชนิดที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ก็คือแช่ด้วยนี่ค่ะ ใส่แช่ด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเร่งให้เขางอกนั่นเองนะคะ แช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งคืน แล้วก็นำไปบ่มนะคะ นำไปห่อผ้าขาวแล้วก็ชุบน้ำให้ชุ่มนะคะ บ่มไปอีกสองคืนค่ะ รากของเขาก็จะงอกออกมานะคะ ก็เดี๋ยวไซจะเอาตัวที่ไซทำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแช่แล้วก็ บ่มไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่อันนี้ไซ อันนี้มาหลายคืนแล้วค่ะ น่าจะ สามสี่ คืน เพราะว่ายังไม่มีเวลาเอาเขาลงดินค่ะ อันนี้ก็เลยทิ้งไว้ประมาณสี่ สามสี่ คืนได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ รากของเขา งอกขึ้นมายาวเลยค่ะ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเมล็ดของเขา เห็นไหมคะ เมล็ดเขาจะกำลังจะหลุดออกเป็นใบแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวต้องรีบเอาลงดินแล้วค่ะ เดี๋ยวไซจะเอาลงดินให้ดูนะคะ และเดี๋ยวมาติดตามผลกันค่ะว่าหลังจากลงดินแล้วเขาโตออกมาใบเป็นยังไงนะคะ การเอาลงดินนะคะ เมล็ดที่งอกแล้วลงดินก็ไม่ยากหรอกค่ะ เราก็ผสมดินไว้ในกระถางที่เราต้องการจะเอาเขาลงดินนะคะ ดินที่ใช้ก็ให้เป็นดินที่หมักมาไว้แล้วนะคะ จะเป็นดินผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ใบก้ามปู แกบขี้เถ้าหรืออะไรแล้วแต่นะคะ ตามสูตรของแต่ละคน ก็ขุดหลุมไม่ต้องลึกมากค่ะ เท่าที่รากของเขามานะคะ ขุดหลุมเสร็จรอไว้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกบเข้าไปลึก เพราะว่าเดี๋ยวใบเขาก็จะงอกมาจากเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำ เมล็ดที่เขาเริ่มงอกเนี่ยนะคะ บางอันเริ่ม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เอารากเขาลงดินไปค่ะ แล้วเราก็ กลบด้วย ลงหลุมไปนะคะ แล้วเราก็กลบ ตื้นๆค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลึกมาก ไม่ต้องครอบ ไม่ต้องกบเมล็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดเขาก็จะ อันนี้ค่ะ งอกออกมาเป็นใบค่ะ บางอันรากเยอะแล้วก็ขุดลึกนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่คือต้นกาลพฤกษ์กาลพฤกษ์นะคะ ดอกจะเป็นสีชมพูแดงค่ะ นี่นะคะ นี่ใส่ไว้หลายวันแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาลงจริงๆค่ะ เริ่มกลับไปขายของแล้ว ก็เลยเพิ่งจะมีเวลาวันนี้ละค่ะ ก็เอาเขาลงหลุมแล้วก็กบไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปทุกเมล็ดเลยค่ะ แล้วก็ทำการพ่นน้ำให้เขานะคะ ตอนนี้เราต้องรอเวลาให้เขาลากแทงลงไปในดินยึดกับดินก่อนนะคะ ถึงจะรดน้ำแรงๆได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ฉีดพ่นให้ชุ่มๆไปนะคะ แล้วก็ตั้งเขาไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะคะ ไม่ต้องแดดจ้าค่ะ ให้อยู่ในที่ร่มก่อนค่ะ ให้เขาฟื้นตัวตั้งตัวขึ้นมาได้นะคะ ให้รากยึดติดกับดินก่อนค่ะ ก็คือไว้ในที่ร่มลำไรลำไรอย่างนี้นะคะ สักประมาณสองคืนค่ะ ให้เขายึดติดกับดินได้แล้วก็ค่อยพาออกแดดตอนที่ใบของเขาขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวติดตามต่อค่ะว่าจะงอกขึ้นมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนและนี่ก็คือพัฒนาการเจริญเติบโตของต้นกาลพฤกษ์นะคะ นี่เขาก็เริ่มที่จะชูคอตั้งขึ้นมาแล้วก็สลัดหมวกนะคะ หมวกนี่ก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนั่นเองนะคะ ของเขาออกค่ะ แล้วก็มีใบเลี้ยงขึ้นมานะคะ บางเมล็ดก็มีใบจริงขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนบางเมล็ดก็กำลังที่จะสลัดหมวกออกนั่นเองนะคะ นี่ก็คือใช้ระยะเวลาจากที่เราแช่เมล็ดนะคะ หนึ่งคืนบวกกับบ่มสองคืนก็เป็นสามแล้วเนาะ แล้วก็มาลงอันนี้อีกสองวันนี่ค่ะ ก็คือเจริญเติบโตได้เท่านี้ และถือว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ไวนะคะสำหรับเมล็ดกาลพฤกษ์ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ โตวันโตคืนเลยค่ะ โตวันโตคืนดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าต้นนะคะกาลพฤกษ์นะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกใบจริงออกมาแล้วนะคะ แตกใบจริงออกมาได้สามต้นแล้วค่ะ ส่วนอีกสามต้นนี้ก็กำลังสลัดหมวกอยู่นะคะ นี่ก็คือพัฒนาการของเขานะคะ ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณอย่างที่ไซบอกไว้นะคะ ว่าแช่หนึ่งคืนบ่มอีก สองสาม คืนนะคะ ก็เป็นสี่คืนสี่วันเนาะ รวมกับอันนี้อีกก็ประมาณหกวันอาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ ณ เวลานี้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่บ่มเมล็ดเลยนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามได้ดีเลยค่ะสำหรับต้นกาลพฤกษ์ของเรานะคะ นี่ค่ะ ใครอยากสนใจปลูกก็ทำได้เลยนะคะ ใช้แค่เมล็ดของเขาเท่านั้นค่ะ งอกง่ายค่ะ ถือว่ากาลพฤกษ์นี่งอกง่ายนะคะ งอกง่ายพอๆกับเมล็ดชมจันทร์เลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็น ต้นกาฬพฤกษ์นะคะ ที่เพาะจากเมล็ดแล้วก็เจริญเติบโตได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะใบใบจริงนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นใบเลี้ยงเห็นไหมคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพาะต้นกาฬพฤกษ์จากเมล็ดได้เลยนะคะ ตามคลิปที่ใส่ลงไว้ให้เลยค่ะทุกคน ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะคะ